ชำระดอกเบี้ยอย่างเดียว สองแสนหกหมื่น ล้านบาท หรือเท่ากับร้อยละเก้า สรุปแบบสั้นย่อก็คือเราจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปีในงบประมาณรายจ่ายประจำปีเกือบเท่าร้อยละสิบของรายได้ที่เราหามาได้ ทั้งนี้โดยไม่ต้องบอกว่าในการทำตัวเลขก็มีการตุกติกเล่นกลเพื่อทำให้ตัวเลขที่เป็นรายจ่ายเพื่อการบริหารหนี้ของภาครัฐ ต่ำกว่าความเป็นจริง ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอันตราย เรียนท่านประธานสภาที่เคารพแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับผมนายวีระธีรภัทรานนท์ในฐานะกรรมาธิการขอแสดงความเห็นในหลักการและเหตุผลที่ผมเสนอให้ตัดลดงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือเพียง ห้าหมื่น ล้านบาทจากวงเงินที่รัฐบาลเสนอมาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาทตามที่ผมได้ขอสงวนความเห็น เอาไว้ในการประชุมของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อมาชี้แจงให้ท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิกได้ร่วมกันพิจารณาก่อนที่จะให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัตินี้ในลำดับต่อไปท่านประธานที่เคารพครับผมจะใช้เวลาที่มีค่า ของที่ประชุมแห่งนี้ไม่มากเพื่อแสดงเหตุผลถึงความจำเป็นต้องปรับลดวงเงินงบประมาณรายจ่ายดังนี้ครับแต่ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุผลในการตัดงบประมาณรายจ่ายที่ว่าเพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่อยู่ในงบประมาณเพิ่มเติมผมมีข้อสังเกตเบื้องต้นเป็นประเด็นสำคัญว่าแท้ที่จริงแล้วเราต้องมองภาพรวมของโครงการดิจิทัลทั้งหมดซึ่งใช้เงินรวมกัน สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทแม้จะมีการลดวงเงินจากเดิม ห้าแสน ล้านว่ามีความเชื่อมโยงกับแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการนี้ นอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากันในวาระที่สองและวาระที่สามจะเรียกว่าเป็นการจัดทำงบประมาณ แบบรวมห่อหรือว่าเป็นแพ็กเกจซึ่งเป็นการใช้เทคนิคในการจัดทำรัฐงบประมาณที่ไม่ตรงไปตรงมาเรื่องนี้ความเหมาะควรผมจะไม่อภิปรายแต่อยากตั้งเป็นข้อสังเกตให้เห็นถึงความผิดปกติในการจัดทำงบประมาณเพื่อดำเนินการโครงการนี้เอาไว้สำหรับที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาจากสามแหล่งแหล่งแรกเป็นงบประมาณรายจ่ายปีหกเจ็ดเป็นงบปกติบวกกับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากันในขณะนี้ วงเงินรวมกัน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อย หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทสอง มาจากงบประมาณปกติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งแสนห้าหมื่น สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สาม จากงบประมาณปกติปี หกแปด โดยไม่บอกที่มาอย่างชัดเจนเป็นวงเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท ตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะใช้วิธีให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ทดลองจ่ายไปก่อนตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ หรืออาจจะออกเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออาจจะจัดสรรวงเงินงบประมาณปีหกปกติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังพิจารณาอยู่ในชั้นกรรมาธิการในขณะนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่ประเด็นก็คือว่า งบประมาณปี หกแปด ซึ่งต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท จนถึงขณะนี้ทางกระทรวงการคลัง ก็ยังไม่ส่งรายละเอียดเข้ามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการ ของงบประมาณรายจ่ายปี หกแปด ทั้งๆที่รับปากว่าจะจัดส่งมาให้ภายในสองสัปดาห์ แต่นี้ก็ล่วงเวลามาเป็นเวลาห้าสัปดาห์แล้ว ผมเข้าใจว่าคงมีปัญหาแต่ผมจะยังไม่พูดตรงนั้นแต่ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าค่อนข้างจะฉุกละหุกชุลมุนชุลเกสมกับที่รัฐบาลบอกว่ามีความจำเป็นฉุกเฉินเร่งเร่งด่วนท่านประธานครับเงินที่ใช้ในโครงการนี้ทั้งหมดมียอดรวมกัน สี่แสนห้าหมื่น ล้านเทียบกับเทียบแล้วเท่ากับร้อยละ สองจุดห้า ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ที่ตกประมาณ สิบแปด ล้านล้านบาทในแง่จำนวนต้องถือว่าไม่มากเพียงแต่ว่ามาดำเนินการในช่วงเวลาที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ใช้เงินในการประคับประคองเศรษฐกิจไปถึงร้อยละสิบของ จี ดี พี ในการต่อสู้ในช่วงวิกฤตสาธารณสุขด้วยการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินรวมกัน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทอันที่จริงช่วงเวลานี้ควรจะเป็นช่วงเวลาของการถอนคันเร่งในส่วนที่รัฐบาลจะอัดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลจะต้องปรับลดไม่ใช่กู้เงินเพิ่มผ่านการขาดดุลอย่างต่อเนื่องพอกพูนจากเดิมที่เคยมีอยู่จนทำให้ยอดคงค้างหนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งที่น่าเป็นห่วงที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านได้ดูแผนประมาณการทางด้านการคลังสามปีข้างหน้าท่านก็จะเห็นว่าตัวเลขอัตราส่วน หนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับ จี ดี พี มิได้ลดลงตรงกันข้ามร้อยละประมาณร้อยละหกสิบแปดถึงร้อยละหกสิบเก้าเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ซึ่งแน่นอน ไม่เกินเพดานที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกำหนดไว้ร้อยละเจ็ดสิบแต่ก็ต้องบอกว่าไม่มี ไม่มีเอ่อไม่มีแนวโน้มที่ตัวเลขนี้จะลดลงในอนาคตอันใกล้การดำเนินนโยบายการคลังผ่านการทำงบประมาณขาดดุลเรื้อรังและพอกพูนหนี้สาธารณะไปเรื่อยๆแบบนี้อันตรายครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการใช้เงินดังกล่าว เป็นการกระตุ้นผ่านการจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภคซึ่งมีลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะกิจและดำเนินการทางด้าน demand side แทนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านการลงทุนและการผลิตซึ่งเป็นการดำเนินการทางด้าน supply side ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยในอนาคตมากกว่าแม้ว่าเรื่องนี้จะสามารถถกเถียงกันได้ว่าการดำเนินงานทางด้านการดำเนินการนโยบายเศรษฐกิจทางด้าน demand side จะนำมาซึ่งการดำเนินการทางด้าน supply side ในอนาคตได้ก็ตามทีอันนี้ผมอยากตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ด้วยเช่นกันท่านประธานครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล จะมีความสลับซับซ้อนเพื่อลดความเสี่ยงทางด้านข้อกฎหมายในทางปฏิบัติอย่างที่ผมได้ลำดับความมาก่อนหน้านี้แต่ผมก็อยากจะชื่นชมรัฐบาลในการตัดสินใจที่ยอมใช้วิธีงบประมาณปกติในการใช้เงินทำโครงการนี้ ผ่านงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ทางฝ่ายนิติบัญญัติได้ตรวจสอบเพื่อความรอบคอบโดยไม่โดยไม่ใช้การเงินกึ่งการคลัง ที่ให้สถาบันการเงินของรัฐดำเนินการจ่ายเงินไปแทนก่อน และไม่ใช่เป็นการออกพระราชกำหนดกู้ยืมเงินมาใช้ในโครงการนี้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการผ่านให้ความเห็นชอบงบประมาณที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้จะไม่มีความเสี่ยงทางด้านการเงินการคลังในอนาคตท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนต่อไปก็คือการดำเนินการโครงการนี้นอกจากประเด็นทางข้อกฎหมายซึ่งมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะขัดกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐขัดกับพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณรวมทั้งพระราชบัญญัติเงินคงคลังและพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะรวมทั้งรายละเอียดในภาคปฏิบัติที่อาจจะมีช่องว่างรูโหว่ทำให้โครงการนี้ไม่ได้ผลเต็มที่อย่างที่ตั้งใจไว้ผมเข้าใจว่าในประเด็นนี้ท่านกรรมาธิการท่านอื่นๆก็คงได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้โดยสรุปประเด็นข้อกฎหมายในการดำเนินนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ตยังเป็นปัญหาอาจจะต้องส่งไปให้มีการตีความโดยองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญในอนาคตแต่ผมคิดว่าประเด็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ประเด็นทางด้านการเมืองก็ควรให้ความสนใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันผมขออนุญาตท่านประธานพูดถึงประเด็นทางด้านเศรษฐกิจโดยจะไม่รบกวนเวลาของที่ประชุมมากประการแรกถ้าเราดูวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในบ้านเราในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย ประธานโทษครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่มีการลดค่าเงินบาทและช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่มีการลอยตัวค่าเงินบาทสิ่งที่ควรตระหนักก็คือวิกฤตที่เกิดก่อนหน้านี้มีความแตกต่างไปจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ที่อาจจะพัฒนา กลายเป็นวิกฤตในอนาคตได้ทั้งนี้เพราะรากเหง้าของวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่สำคัญก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของหนี้ต่างประเทศภาครัฐและหนี้ต่างประเทศภาคเอกชนจนทำให้ต้องมีการปรับระบบอัตราแลกเปลี่ยนด้วยการลดค่าเงินบาทในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และการลอยตัวค่าเงินบาทในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่สำหรับคราวนี้รากเหง้าของปัญหาเป็นเรื่องของหนี้สาธารณะและหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นเรื่องของเงินบาทไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินตราต่างประเทศที่สำคัญเชื่อมโยงกับการบริหารทางด้านการเงินการคลังการคลังของรัฐโดยตรงซึ่งต้องบอกว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการจัดการปัญหาแบบนี้มาก่อนมาถึงตรงนี้ผมอยากจะเสนอให้ทางการที่เกี่ยวข้องศึกษาบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้นในต่างประเทศในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศกรีซ ซึ่งกลายเป็นวิกฤตค่าเงินยูโรไปด้วยแม้ว่ารายละเอียดของสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะแตกต่างกับบ้านเราในขณะนี้แต่ความเหมือนที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็มองข้ามไม่ได้ประเด็นที่สองถ้าหากเรามองให้ลึกลงไปในงบประมาณที่จัดทำในอดีตปัจจุบันและในอนาคตขณะนี้เราจะเห็นตัวชี้วัดอันหนึ่งที่เป็นอันตรายซ่อนเร้นอยู่ นั่นก็คืออัตราส่วนระหว่างรายจ่ายดอกเบี้ยเทียบกับรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปีถ้าหากดูแบบคร่าวๆจะเห็นว่างบประมาณรายจ่ายปีหกเจ็ดมีรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ สามแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาทตัวเลขกลมๆนะครับในนี้ เป็นการชำระคืนเงินต้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเป็นการชำระดอกเบี้ย สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทหรือเท่ากับร้อยละแปดในขณะนี้งบประมาณที่เราทำเป็นการจ่ายดอกเบี้ย ร้อยละแปดของประมาณการที่เป็นรายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บในแต่ละปีในขณะที่งบประมาณรายจ่ายปีหกแปดซึ่งกำลังเสนอให้การให้ให้คณะกรรมาธิการพิจารณาอยู่นั้นมีรายจ่ายเพื่อชำระหนี้ภาครัฐ สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเป็นการชำระคืนเงินต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทชำระดอกเบี้ยอย่างเดียว สองแสนหกหมื่น ล้านบาทหรือเท่ากับร้อยละเก้าสรุปแบบสั้นย่อก็คือเราจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปีในงบประมาณรายจ่ายประจำปีเกือบเท่าร้อยละสิบของรายได้ที่เราหามาได้ทั้งนี้โดยไม่ต้องบอกว่าในการทำตัวเลขก็มีการตุกติกเล่นกลเพื่อทำให้ตัวเลขที่เป็นรายจ่ายเพื่อการบริหารหนี้ของภาครัฐ ต่ำกว่าความเป็นจริงตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอันตราย ถ้าหากแนวโน้มยังมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ประเด็นที่สามถ้าหากมองตัวชี้วัดที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคืออัตราส่วนระหว่างงบจ่ายลงทุนกับยอดขาดดุลงบประมาณในขณะนี้และในอนาคตอันใกล้นี้ถ้าดูแบบคร่าวๆเราจะเห็นว่างบจ่ายลงทุนในงบประมาณปีหกเจ็ดจำนวน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทในขณะที่การขาดดุลงบประมาณ ห หกแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทเช่นเดียวกับงบประมาณรายจ่ายปีหกแปดซึ่งมีงบจ่ายลงทุน เก้าแสนแปดพัน ล้านบาทเทียบกับการขาดดุล แปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแม้ว่างบจ่ายลงทุนดังกล่าวจะไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปีและยังมียอดสูงกว่างบขาดดุลงบประมาณในแต่ละปีก็ตามทีแต่นี่เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษทั้งนี้เพราะยังไม่ต้องพูดยังไม่ต้องพูดถึงนิยามของงบจ่ายลงทุนของสำนักงบประมาณที่ยังมีข้อถกเถียงว่าเหมาะสมหรือไม่เป็นการบิดเบือนเพื่อให้ตัวเลขงบจ่ายลงทุนสูงกว่าที่ควรจะเป็น และคำนวณงบจ่ายลงทุนที่นำโครงการร่วมทุนภาครัฐและเอกชนหรือโครงการ พี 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 บางรายการมารวมไว้ในงบจ่ายลงทุนอีกต่างหากความผิดปกติที่ชัดเจนมากก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พวกเรากำลังพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้เพราะเป็นการทำงบประมาณขาดดุลสูงที่สุดจนติดเพดานการทำงบประมาณขาดดุลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีปกติและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้มียอดขาดดุลรวมกัน แปดแสนห้าพัน ล้านบาทในขณะที่เพดานที่จะขาดดุลได้โดยไม่ผิดกฎหมายนั้นอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทจะเห็นว่าเหลือเพดานที่จะขาดดุลได้เพียง หนึ่งหมื่น ล้านบาทนั่นเท่ากับว่าการใช้จ่ายงบประมาณแทบไม่เหลือช่องว่างให้ทำอะไรได้อีกต่อไปแล้วท่านประธานที่เคารพ และท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับเรื่องที่ผมกล่าวโดยสั้นย่อดังกล่าว ยังไม่รวมภาระทางการคลังในงบประมาณที่รัฐบาลต้องตั้งวงเงินจ่ายสมทบให้กับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบขกองทุนประกันสังคมปกส ที่ยังไม่ครบถ้วนทั้งนี้ยังไม่รวมภาระการคลังนอกงบประมาณตาม มาตรา ยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังที่มียอดคงค้างอยู่ในขณะนี้หนึ่งล้านล้านบาทเช่นเดียวกัน มีภาระนอกงบประมาณซึ่งยังไม่มีการบริหารจัดการในขณะนี้อีกสามก้อนใหญ่ก้อนที่หนึ่งภาระหนี้ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทภาระหนี้ในภาระหนี้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทภาระหนี้สินของกองทุนประกันวินาศภัยที่มีการที่มีภาระต้องจ่ายสินไหมทดแทนบริษัทประกันวินาศภัย ที่ล้มละลายแล้วอีกไม่น้อยกว่าอีก แปดหมื่น ล้านบาทนี่เป็นส่วนหนึ่งของระเบิดเวลาที่จะทำให้ภาคการคลังของรัฐ มีความอ่อนไหว จนสามารถพัฒนาเป็นวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตถ้าบริหารจัดการกันไม่ถูกต้องท่านประธานครับผมอยากเพิ่มเติมข้อมูลด้วยประสบการณ์จากประเทศอื่นที่เคยประสบวิกฤตการคลังอย่างรุนแรง เป็นตัวอย่างให้เราเห็นบทเรียนและช่วยกันพิจารณาสักนิดเมื่อเกิดวิกฤตการคลังแล้วเศรษฐกิจโดยรวมจะซบเซาซึมนานอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจต่ำต่อเนื่องและถึงขั้นติดลบราคาทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หุ้นพันธบัตรและอื่นๆจะไม่ขยับปรับตัวขึ้นเพราะขาดแรงซื้อการลงทุนใหม่จะไม่เกิดขึ้นและเมื่อต้องลงมือแก้ไขกันอย่างจริงจัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการตัดงบประมาณรายจ่ายประจำอย่างหนักงบประมาณรายจ่ายประจำที่มีประสบการณ์จากชาติอื่นที่เขาประสบปัญหาทางด้านการคลังที่ต้องตัดอย่างรวดเร็วและรุนแรงประกอบไปด้วยเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการเงินอุดหนุนชดเชยสินค้าอุปโภคบริโภคเงินสมทบกองทุนต่างๆจะถูกยอดลงมาอย่างอย่างอย่างรุนแรงในเวลาเดียวกันจะต้องมีการขึ้นภาษีเพื่อเพิ่มรายได้ภาครัฐและอุดช่องว่างการขาดดุลงบประมาณด้วยการตัดลดงบประมาณรายจ่ายในขณะที่การจ้างงานการผลิตการออมจะได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งหมดนี้เป็นเพียงการวาดภาพคร่าวๆและหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตถ้าหากเรา ดำเนินนโยบายการคลัง ไม่รอบคอบจนเกิดผลจนเกิดความผิดพลาด ส่งผลให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างใหญ่หลวงท่านประธานครับ ผมขอรบกวนเวลาที่ประชุมอีกเล็กน้อยนะครับผมอยากจะพูดถึงประเด็นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Digital Wallet โดยขอตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ดังนี้ หนึ่ง โครงการนี้เนื่องจากเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการบริหารจัดการ ที่ดำเนินไปในลักษณะที่ นำเป้าหมายมาสร้างความชอบธรรม ในวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากประเด็นที่สองจะมากหรือน้อยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นนโยบายในการหาเสียง ก่อนการเลือกตั้งที่สร้างภาระทางการคลังในอนาคตและอาจจะเป็นตัวอย่างให้รัฐบาลในอนาคตใช้นโยบายการคลังแบบสุ่มเสี่ยงเช่นนี้อันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่าที่ผมอยากจะสรุปอันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่านี้แต่ผมอยากจะขอสรุปสั้นๆเพียงแค่ว่าด้วยเหตุนี้เพื่อให้การดำเนินงานนโยบายดำเนินตามนโยบายด้วยโครงการ Digital Wallet ดังกล่าวลดความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคตผมจึงเสนอให้ลดวงเงินในงบประมาณรายจ่ายประจำเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเดิม หนึ่งแสนสอ หมื่นสองพัน ล้าน เหลือเพียง ห้าหมื่น ล้าน และลดการขาดดุลจากเดิม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน เหลือเพียง สี่หมื่น ล้านบาท การลดวงเงินและลดการขาดดุลดังกล่าว ผมเชื่อว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับภาระทางการคลังที่ตึงตัวอยู่ในขณะนี้ แม้การเสนอขอลดปรับลดวงเงินดังกล่าว อาจจะไม่มากพอจะทำให้ภาระทางการคลังลดลงอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็ตามที ถ้าหากพิจารณาเชื่อมโยงว่าการขาดดุลงบประมาณในงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในเกณฑ์ที่เกินกว่ามาตรฐานที่ยอมรับได้คือร้อยละสามเมื่อเทียบกับ จี ดี พี การขาดดุลงบประมาณแต่ละปีไม่เกินร้อยละสามซึ่งปัจจุบันประมาณร้อยละสี่เป็นหมุดหมายที่สำคัญที่จำเป็นถ้าหากต้องการหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตท่านประธานครับ แม้ว่าการลงมติให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่สองและวาระที่สาม จะเป็นไปตามเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการที่ให้ลง ให้คงตามร่างเดิมเอาไว้ก็ตามทีแต่ผมก็หวังว่าข้อสังเกตด้วยความห่วงใย ที่ผมลำดับความมาตามลำดับจะทำให้เราตระหนักรู้ถึง ถึงสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผมอยากจะสรุปในตอนท้ายว่าในขณะนี้ มีแนวคิดสำคัญต่อสิ่งที่รัฐบาลกำลังดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะนโยบายการคลัง ที่เชื่อมโยงกับงบประมาณรายจ่ายเชื่อมโยงกับหนี้สาธารณะ และเชื่อมโยงกับรายได้ภาครัฐในปัจจุบันและอนาคตหนึ่งในนั้นคือโครงการ Digital Wallet ที่เรากำลังจะพิจารณาให้ความเห็นชอบอยู่ในขณะนี้มีแนวคิดสองแบบด้วยกันแบบแรก ถ้าหากรัฐบาล ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจ อย่างที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้และที่จะทำต่อไปในอนาคตแบบไม่รอบคอบรัดกุมมากพอมีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคตได้แบบที่สองซึ่งเข้าใจว่าคงจะเป็นความคิดของทางรัฐบาลคือเห็นว่าถ้าหากรัฐบาลไม่ดำเนินการนโยบาย แบบที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้และในอนาคตอันใกล้นี้จะทำให้เกิดวิกฤตการเงินการคลังในอนาคต หรือมิฉะนั้นก็สามารถหลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินการคลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ผมคงไม่ต้องบอกว่าผมเห็นด้วยกับแนวทางไหนเรื่องการเงินการคลังและวิกฤตการเงินการคลังเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการแก้ไขเรื่องนี้มาก่อนถ้าหากเกิดวิกฤตดังกล่าวในอนาคตจะสร้างความลำบากให้กับพวกเรามากเสียยิ่งกว่าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินที่เคยเกิดขึ้นสองครั้งในอดีต
อาจารย์ครับ
ผมจึงหวังว่า
ขออนุญาตสรุปแบบกระชับนะครับ
สรุปแล้วครับสรุปแล้วครับอีกสองบรรทัด
ยังมีอีกหลายมาตราอาจารย์
ผมทีเดียวแล้วจบละทีเดียวผมจึงหวังว่า ท่านสมาชิกจะได้พิจารณาเรื่องการให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับนี้ ด้วยความรอบคอบใช้สติปัญญาเต็มพิกัดโดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญขอบพระคุณครับ